อย่างล่ะ ป๊าด ฉันนั่ง40 ล้านมาได้นี่มันตกหลุมอย่างอยู่นี่ โรสลอย <laughs> สวัสดีจ้า
แล้วมาหัวรอเด้อบอสเด้อไปหาแนวมาสู้กับร่างน้องลูกน้องเด้อ
อันนี้คือมวยทะเลที่เราจะเกิดขึ้น <laughs> อันนี้เฮ็ดอย่างเอาที่พี่น้อง
บอสตอนมันมวยทะเลดอก
อะไรอ่ะ
บอสสิตีกันเองทั้งเครื่องอยู่เลย
โอ้น้ำประมาณนี้ก็ดีนะ
ประมาณนี้
มีไปมีงูมีอย่างเห็นงูไป
บอครับผม
มันยานเท้าตีงูนี่ งูยานข่อยพี่น้องปกล้ามากเลยวะ อันนี้ทำอะไรอ่ะ พี่บ่าวทำอะไรอ่ะ แสดงอะไรนี่
ที่ลองตัวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย
วันที่11นี้นะครับพี่น้องเฮาสิประเดิม พื้นไม้เฮาดินไม้เฮาพี่น้อง ขี้หินขี้ดินไม้เฮา เราจะมา มีมวยทะเล มีอะไรอีกอ่ะพี่บ่าว ฮะ จับสัตว์
จับหมูสิ
อันนี้คือเฮาสั่งเนรมิตเองนะพี่น้อง เนรมิตขึ้นมา พี่น้องบรรยากาศดีไหมบรรยากาศดีอยู่เนาะ โอ้ ข่อยใจพญานวดคือไปตีบนทะเลแล้วว่าแล้วยานวะท่าน แล้วตกมามันเจ็บไหมอ่ะ พี่นวม ตกมาเจ็บป่ะนี่ บ่เจ็บ ขากล่องกับบ่มีวะ
เอาไปบอลเนี่ย
จะเห็นยังไงนะ
เอาไหนครับ
แล้วไล่บ่
อันไหน
ไล่บ่
บออะไรเอาลงแล้วกับบอลหน้าลง
อ๋อ มวยทะเลโตเกียวมิวสิกครับ <laughs>
นี่แหละครับเขาเอ่นว่าชีวิตบอดกับชีวิตลูกน้องมันก็สิเป็นจังซี่
ศิลปินสิบแหล่บ่นี่
ก็แหล่แล้วครับผม
จะเริ่มไม่เตะเขามีของดีอยู่เนาะ
ครับ
ตอนใครเนี้ยมากระไดใครบ่มีมือ
มือผมเปื่อนเนาะบอสก็ได้
พี่อื่นมาแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อื่นคนหล่อมาแล้ว
ครับ
อันนี้
หล่อแล้วครับ
วันนี้ วันที่11มีอะไรบ้าง
11บอกครับ ก็จะมีกิจกรรมพิเศษ เนาะเขาเรียกว่าอะไร แหกหมาน
เขาเรียกว่าตอนบุกเบิก
บุกเบิก
โตเกียวมิวสิก Special ตอนบุกเบิก
ครับ
พี่หนุ่มมีเกมอะไรบ้างอ่ะ
จับอนาคอนด้าครับ
ป๊าด คือจะบอกให้บอกคนคือสิหู บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย ปิดแต่มันนอนไม่คืออย่างนี้ พี่น้องเราอันนี้ได้พี่น้องเราคือหาขวัญละมา ขับหอดเราฝ่ามา
บ้าเราหัวหล่ออยู่ บ้าเราหัวหล่ออยู่นี่
มานางฝ่อนางเฟียอยู่นี่พี่น้องไปใส่มาใส่นี่ ธุรกิจ30 สาขาบ่ไปจักเทียบ่ไปแล้วเศร้าไปแล้ว
บ้าเราบอกว่าจะพูดว่าต่อไปล่ะเราบอกว่าได้เราว่า
พี่เบิร์นจ่อยแล้วเหรอใช่ครับพี่น้องอยากให้ทุกคนซื้อบัตรจองตั๋วคือรอบนี้คือรอบ เขาเรียกว่า Tokyo Special ตอนบุกเบิกพี่น้องบุกเบิกคือหยังบุกเบิกดินแดนดินดอนเข้ามาอย่างไรพี่น้องมองที่เขามาจะมาอยู่เนี่ย
ว่าพี่เบิร์นจอยแล้วรอ
เราจะมาอยู่ที่นี่ใหม่คือ
เย่เบนแบม แต่จะว่า
เราก็เลยอยากมาทำกิจกรรมที่นี่ที่ดินของเรานะครับ วันที่11เด้อ
ขึ้นมาพัฒนา
11เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอยู่นี่11จะมีกิจกรรมอยู่นี่ มีมวยทะเลมีจับงูจับปลาจับปลาไหลจับ งูสิงจับงูทำทาน
จับงูเห่าเลยวะครับ
บรรยากาศที่ดีพี่น้องยี่หลี
จับงูเห่า
บรรยากาศเลิศอ่ะ แล้วไฟที่มันอยู่ใต้มันใช้ได้ไหมอ่ะ
อย่าไปเบิดครับ
มันมีปลั๊กอยู่ทุกที่นะ
มีครับ อันว่าที่ถามอยู่ว่าจะเอาไฟเป็นพ่วงไงหรือว่าจะเอาไฟที่เขามี
คอย อยากได้ไฟสีเหลืองแล้วมันยังงามเนาะ
เป็นพ่วงเงาเนาะ
แมน
เบิกเงินนะครับ
แพงปะล่ะ
โอเคครับเขาขาย
โอ้ย
โอเคโอเค
บ่แม่นหมายถึงว่ามันเป็นที่ว่าเขาเคยใส่อยู่เนาะเอามาเลาะ
เราก็เอาปักตามเสาร้อยตรงนี้เลยก็ได้บอส เอาเสายังนะ
ไม่เขาว่าเอาไว้ข้างบนดีกว่าเพราะว่ามันจะได้สว่างมาพื้น ข้างล่างไม่ได้เขาไม่ได้โชว์
เอาเสาใส่อย่างนี้นะมัดใส่เสาข้างล่าง
ใส่มัน
ลองไปเลยนะ
บอกเขาไม่ได้เห็นแม่มองนี่แม่เขาเห็นทางเทิงแม่ มองนี่
เรื่องนี่นะแต่ว่าเดี๋ยวเสาห้อยให้นะ
อ๋อได้ บอสเสี่ยวบุญบังไฟดีครับบอสอันนี้คือเราอันนี้เราทำเองนะนี่ อันนี้แม่น้ำถ่วมเด้เอฟซีป่ะ เฮ้ยนมหมู่บ้านนี่ป้าเขาโทรมา เมื่อวานนี่ป้าโทรมา เอ้าที่ดินซื้อไม้คือน้ำถ่วมแล้วอาสั้น มันแม่น้ำถ่วมเป็นไฮนาอุ้ยยังระสูตื่นเป็นงู มันเป็นไฮนาแม่น้ำถ่วมนี่มองดินมันอยู่พี่อันนี้มองดินนี่ มองดินมองงามองตอนมันอยู่พี่นี่ ง่ายผ่านผุดเลยพี่น้อง ง่ายผ่านผุดเลย ที่มองนี่แต่ก็เป็นที่ของอัน พี่สิงห์มิวสิก ที่ดินของพี่สิงห์มิวสิกครับ พี่นุ่มอันบ้านได้ไหวบ้านได้บอกเจ้าที่อยู่ได้เขาเห็นอันนี้เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไหว้นะพรุ่งนี้ไหว้ครับ พรุ่งนี้ไหว้เด้อ
พรุ่งนี้มาเจ้าที่เนาะเดี๋ยวจะได้บอกเขาซื้อของขาวของหวานมา พอมันนั่นแหละบอกก้าวขึ้นเลย พี่น้องซื้อบัตรเด้อ EP ที่27ถ้าใครซื้อบัตรรอบนี้ วันที่20วันที่19ไม่ต้องซื้ออีก เขาจะไปฟังมาเป็นอย่างซีมันเป็นแบบนี้คือ EP 27นะมันดูได้2วันผมไม่พูดให้ฟังนะผมจะพูดให้ฟังแป๊บนึง แล้วใครจะไปฟังพี่น้อง EP 27มันเบิ่งใน2มือ EP 27เนี่ยคือดูวันที่11 11นี่คือสิพากันลงไฮลงหน้าลงแขกดำหน้า ชกมวยทะเลแล้ววันที่19เป็นลำซิ่งโชว์คือใครซื้อบัตรจองตั๋วเนี่ยซื้อรอบนี้จะคุ้มมากเพราะว่างานโชว์ของเราอ่ะวันที่19อ่ะ วันที่19จะเป็นวันจริงเขาจะตั้งเวทีจริงเลยพี่น้องเราจะตั้งเวทีจริงเลย เขาจะตั้งเวทีจริงวันที่19เป็นเวที ลำซิ่งโตเกียวลำซิ่งพี่น้องลำซิ่งโชว์ คล้ายๆโตเกียวบันเทิงศิลป์ที่เราทำไปเมื่อที่ผ่านมาคล้ายๆโตเกียวบันเทิงศิลป์ คือกดตัวนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอนมวยทะเลนี่บอกเลยว่า รุ่นเป็นรุ่นพี่น้อง คอยบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนแต่ว่าขึ้นยังไงวะ พี่หนุ่มเราขึ้นยังไงอ่ะ
อะไรนะบอสมีบันไดอยู่ครับวางอยู่นั่นครับบอส
อ๋อ ใช่ครับตัวนี้เป็นของบ้านสิงห์มิวสิกเก่าครับพี่น้องเราก็รับทอดมาจากบ้านสิงห์มิวสิก นี่มีกิจกรรม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4เดือนในน้ำทุกอย่างจะเกิดขึ้นในน้ำตรงนี้เลย ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในน้ำตรงนี้เลย ฝากพี่น้องซื้อบัตรแต่กำลังใจทีมงานเดินนี่กำลังเตรียมงานกันอยู่พรุ่งนี้น่าจะเริ่มมาเตรียมสถานที่กันแล้วบรรยากาศดีมาก บรรยากาศร่มรื่นร่มใจมาก พี่บ่าวจะมีโทรศัพท์จะเปิดโปสเตอร์ใครเนี่ยโปสเตอร์ special มื้อนี้ไหมขอเดี๋ยวพี่น้องฟังเบิ้ง พี่บ่าวก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บๆได้ยินยัง
โอ้ไปกินเมื่อเช้าในครั้งแรกโอ้โห the best บรรยากาศ
อร่อยดีนะเนื้อเอ็นเนาะเลิศเนาะ
เอาจนได้ถ่ายคลิปรีวิว แซ่บเดี๋ยวโปสเตอร์
พี่คาราบอนี่
กินแล้ว
เขาก็เป็นหนาเขาเกา
เอา
ไปเราถ้าแปลงตี
ใส่ครีมกันแดดไหม
อ๋อยี่ห้ออะไร <laughs> รอแป๊บบ่
รอแป๊บ
อันนี้มาเบิร์เลยพี่น้องอันนี้คือเห็นไหมข้างหลังจะมีอะไรข้างหลังจะมีมวยทะเลอันนี้ไว้มวยทะเลพี่น้องมวยขี้ตม อันนี้มวยขี้ตมตกทะเลจริงตกขี้ตมจริงอันนี้มีปลาไหลแข้งจับปลาไหลพี่น้องพี่น้องกล้าจับไหม
ทำไมไม่กล้าเนี่ยเดี๋ยวเส้นไหนโซน่า
ฉันไม่กล้าจับนะปลาไหลอ่ะกบก็ไม่กล้าจับเลย ฉันกับลูกชาวไฮนาแต่ฉันบอกกล้าจับมันบอกเกี่ยวดอกลูกชาวไฮนานั่นนะ จะคือบอกขี้เกวียน จะขี่ยางรถขี่ยางรถยนต์ขี่ยาง
แนวจะหนึ่งคือพยานไม่ถึงกันนั่นแหละ
อย่างไร
ปลาไหล
อะไร อันนี้มันคืออะไรพี่แบบ
อากาศดีมากเลยพี่บ่าว
ฉันบอกแล้วไง
ลองไง
จริง
มันเป็นตามากอยู่เนี่ยนะ
เป็นบ่อนี่ไงบ่อปลาไหลนี่ไง
ใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วรีบเลยนะครับ เดี๋ยวขอเนี่ยให้ดูโปสเตอร์รอบนี้ก่อนนะครับอันนี้คือบอกเลยว่าได้ดู2 วันเด้อ ในเบื้อง2มือพี่น้องนี่ ป๊าบเป็นตะมวนคักด้วยพี่น้องอีหลี เป็นตะมวนมากวันนี้ดูนิ่งๆนะครับบอสโนดบอสโนดเราอยู่แก่ไข่ร้อนนิ่งตัวแล้วไข่บอยูแล้วสีเว้าของเราตับใหม่
เหนื่อย
ของใครอ่ะ
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
พี่บ่าวของใครโทรมา
ไล่ขายของให้มันก็เมื่อยละน้อยทำไม
ครูจูนนี่มาไหมครูจูนนี่มาครับเนี่ยครับครูจูนนี่ น้องยูริมาไหมมาโปรเจกต์1โปรเจกต์2มาหมดเด้อ โปรเจกต์1โปรเจกต์2
คือผมยี่แบม แล้วเฝ้าแคปแล้วส่งมาให้
อันนี้คือบอกเลยว่า คุ้มแน่นอนครับพี่น้องมื้อนี้โตเกียวหยุด1 มื้อพักผ่อน1 มื้อครับพี่น้อง ไม่ต้องย่านลูกโตเกียวเมื่อยดอกเขายังอยากมีงานพี่น้องเอ้ยอย่ารับงานหลายๆสงสารลูกโตเกียวว่าสั้น โว้ยขันบลับแต่ละมันแห้งห้องให้
ยังพากันหนีหลายอยู่นี่
ผู้นึงกับสิออกบ้านหลังละ5 ล้านผู้นึงกับสิซื้อรถ
เออมันจะคนคัก
ขันว่าซี่แกมกับสิออกรถตู้ ข่อยแล้วว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะซี่แกมว่าซี่แกมสิออกรถตู้พะนะพี่น้อง
ออกมาทำไม
ออกมาเฮ็ดอย่างรถตู้ฉันมาบ่ได้ ทำงานบ้างไม่ใช่มาเดินเล่นเดินหัวอยู่นี่ มันคือพระไทยมือนี่ มันคือหลวงพ่อไทยสมๆซะเสือกอะไร
เตรียมซื้อให้ ยังอยู่หุ้ย
เลี้ยงหัวอยู่ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บบ่
ทาน
ใครจะไปกินอยู่นี่
เอากระบอกกินครับ
ฮันลาบ่ให้กินเขาอยู่หั่นดอก
อร่อยมากผมชอบกันไส้อยู่หันละครับ
ฉันรักเขาขับรถสลอยเฝ้าเขาพะไดซี่บาพี่นวด
เขารักฉัน
ฉันรักเขา หาตอนนี้อันไม่ให้คนเบาน้ำฝุ่น
เซ็กซิกเนเจอร์เนี่ยสวน
ฉันรักเขา ขับรถสลอยมาเฝ้าเขา
โอ้ ผมไม่ประกาศงานไก่เลย
ฉันรักเขาขับรถสลอยมาเฝ้าเขา ร้อนแค่ไหนก็มาเฝ้าพามาด้วย โอ้ยอยากเห็นนั่นอยากเห็นนั่นชี้แก้มเลยเมื่อทะเลคือเป็นตะมวนนะวะสัว เออ ชี้แก้มนี่โอเป็นตะมวน
บ่ได้เลย
อันนี้คือคอกอย่างอันนี้คือคอกอะไรอ่ะพี่หนุ่ม
มันจะมีอันนึงทานบักข้าว
พี่เดี่ยวมายังนี่
ยัง อันนี้จะเป็นนี่ไง จับงู
วาย จับงูแล้วเหรอ
ใช่
งูตัวไหน
นี่
ตัวนี้บ่ งูตัวนี้บ่
นี่แหละงูตัวนี้
สิปล่อยยังโม่นี่
โอ
18 บ้วก
19 บวกพอละบางส่ง เอ้ยพี่น้องเบิ่งสิล่ะ อีพี่อย่างมาลำบากแท้อีพี่อย่างนี่
จาก
<coughs> ไปนมได้จอย
ไปอยากหูผู้ใดเป็นผู้ว่างเปลี่ยน
พี่บ่าวเราว่าซุ่มเขียดคิดกับซุ่มเห็นมันยากแล้วว่ะ
ฉันนี่แหละเป็นคนคิดเอง
จริง
ไม่ก็อยากให้แบบ ได้มา
ผู้ใดคิดก่อนผู้ใดคิดก่อน
จอยเจ้
ใช่ไหม
โอ้ยสบายครับสามีสบายชิวมาก
เออ พี่เดียวคิดล่ะ
ไม่ใช่เดียว เลือดไหลกูสวน
หาจะได้ยังไงก็ดี
ต้องบอ
บรรยากาศแต่ว่าบรรยากาศดีจริงๆนะแบบ
ถามบอสโนด พี่โนตพี่เดียวหน้าคือยังไง
ใช่อากาศดีมากเลย
มันลมสวยๆไหม
ครับ พี่เดียวคือยังไงนะรีวิวหน่อย
เราก็เกิดงามเลยล่ะ
มึงขึ้นคือบอกว่าจากจี้
พี่เดียวจะสวยนะ หนาก็ไม่มีเดียวเขาเรื่องมันขึ้นอีก
มีการจับงูมีการ เล่นมวยทะเลมีการ เห็นมาคือสีเล่นยังกับบอลเล่นฟุตบอลไหมแนะนำไหม
นี่ครับมีที่กันอยู่นี่แหละ
บอลในน้ำนะในนู้นในนี้อุ้ย
นี่ครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะคอยถ่ายโชว์ด้วยนี่
พี่เบิร์ดอันนี้คืออะไรนะทำอะไรนะ
เราจะไปลองครับเพราะเราจะปล่อยงูลงเดี๋ยวจะมุดตม
อ๋อไปลองงูเหรอนี่
ใช่
คือไม่ให้งูหนี
ใช่
งูแบบเอาเราพิษออกใช่ไหม
เอาออกแล้ว
รูปพิษออกแล้วเนาะ
ใช่
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวพี่บ่าวจูบจุ๊บจุ๊บจุ๊บออกแล้ว
ดีๆเขากลับมากินแต่บุ้งไรสดอยู่นี่แต่หมองแง่มาเวียนนี่บรรยากาศดีดี
เอาไม่ครับ บรรยากาศสุดยอด
แคบหมูเขานั่นน่ะเมื่อใดก็ได้
แงนเลย
สิไปหาเลี้ยนหาให้หยังหมองงามๆ
นี่แหละงามชุดเลยนี่นี่ดี
เย็นด้วย
ขยันทำบุญกับไปวัดที่นั่นข้างๆนั่น
ใกล้
ผู้ใดบาปเวลากับไปเฮ็ดเด้อ บุญนั่นนะ ผู้ใดบาปเวลานั่นน่ะ
โอ้ยไปหามาจากไหนสู่
ยังล่ะ
คลิปพี่ร้องเพลงจะอยู่สมัยใดโอ้ย
ผู้ใดเราไปคิดมาก
ตรวจโรงงานแม่น้ำ จะมาร้องเพลงอะไรอีก
ถอดถุงมือกันไป
เอามีแฟนเป็นนักร้อง
นาฬิกาคือบอถอด
ฮะ
มันจีเปลี่ยน
บ่เป็นหยัง บ่ใส่บ่ได้ให้ถุงมือย่อเรามือเคลื่อนเนี่ยบู๊ล่างแล้วล่างอีก
ตอนนี้บัตรระเบิดใช่ไหมโอ้
แบบหึงเลย
พี่บ่าวเปิดแชทเร็ว คนถาคนส่งบัตรคนซื้อบัตรหลายเลย
นี่
วันที่11เด้อ11นี้เด้อแชทโตเกียว
หนูไม่ได้อยู่ในแชท
เอ้าหนูไม่เป็นโตเกียวเหรอ
หนูไม่ได้เป็น
หนูจะเลือกตัวแท้หนู
ไล่ออกหัวข้างล่าง
ไม่หนูไม่ต้องอยู่แล้วหรอกเพราะที่หนูอยู่ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้ว หลวงพ่อหักเหมือนพี่หนุ่มนะสมบุรี เห็นไหมล่ะป๊าด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตายแล้วปะนี่
ใส่เกิดลุยวิตตองไม่เหยียบขี้ตมหมดเนี่ย
เออ
ไอ้ไส้แน่
ปวดโทษแท้
เรียกใบตาจะเรียบย่าวอะไรนี่สุดตาเรียบอยู่หมดแล้ว เรียบย่าวแห้งจาก สักตีนเขาอยู่ล่ะ
พี่นอนตอนอิ่มนี่
เย็นมากเลยนะอากาศดีมากเลยพี่
เย็นมากครับบอส
อันนี้พี่โน้ตมาคือตอนนี้แต่ถ้าพี่โน้ตมาถึงตอน4 โมงเช้าหลับ เย็นสุด
ดีมากเลยเอาพูดจริงที่ไหนที่น่ามากเลยที่สวยมาก
มันก็เหมือนเจ้าของที่ไหม
เหมาะแก่การปิกนิก
มันเหมาะทุกอย่างมันดูดีเป็นดีไปหมด perfect ไปหมด
<laughs> เบื้องหน้า
ที่ว่าจะทำอะไรนะตกแต่งไม้อะไรนะสังกะสีหันก็มีเหมือนตีผ้าหยาก็มีเหมือนถ้าถอดออกหันเลยบ่
ผ้าหยาตัวนี้เลย
เออไปซื้อไหม
นี่มีเลยมีเลยว่าบอกว่ามาโหลดได้เดียว
ตรงนี้ไม่ต้องผมหรอก
เมียบ้านตั้งอันนี้เป็นล้างบ้าน เป็นให้เป็นสวนเป็นหยัง
เห็ดเป็น
ทำเป็นสะพาน
มีไปซะ
ใช่
ไปแนวนั้นลงไว้
สิมาปลูกให้หยังผักเมืองส่งบ้านบ้านเขาไม่เหมาะกับการปลูกผักจ้า บ้านเขาไม่มีการเหมาะกับการปลูกผักจ้า
เรื่องหยังแหม
บ้านฉันต้องสวนอังกฤษจะมาปลูกผักอย่างนี้
แล้วลงรับปักฐานแล้ว อันมาแนว
กูต้องมีห้องกูต้องมีเรื่องห้องอะไรอยู่นี่อ่ะ
บ้านฉันน่ะคือประตูชนตัวเขาเลยพอเดี๋ยวมาคือประตูเขาประตูนา
กูเลยมาในห้องเดียวอ่ะ
หมายถึงเวลาใครมาเข้าประตูหลังเลย ฉันกะทำมาจากบ้านพี่มดดำก๊อปเลฟเรมา
คือถ้าเด็กว่าไงถ้าเอาเด็กมาก
ก็คือเขาหลังบ้านเลยมันก็สีเขาประตู
ไม่มีใครเห็น เขาเสียมาส่งแก๊ปทั้งสิแหม
เออป้องเดียว
บอกแต่ผู้เสียนคุณเกซิมคุณเห็นวัดเลย
บอยเห็นจ้าเพราะว่ารั้วฉัน10 เมตรไอ้รั้วฉัน3 เมตรความสูง
ที่สวยมาก
บอกที่พี่ซิมนะมาเผาขยะ
ใช่ไหมเออน่ารักมากพี่ซิมพี่ซิมหรือพี่ซิมสรุป
ซิม
เออพี่ซิม
กับซิมเออคล้ายๆกัน
เจซิมเพิ่นอยู่ผู้เดียวตอนนี้เพิ่นก็จีขายให้เขาจะมานี่เพราะว่าเพิ่นนั่นแล้ว
บอกอยู่แล้วบอกอยู่
สามสามอะไร
วัน